สิ่งที่พลาดมากๆนะคะ หลังโดนแฟนลดสถานะนะคะครูเข้าใจเลยเวลาโดนบอกเลิกมาแบบสดๆร้อนๆเลยครูอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเราแบบโดนแบบประมาณว่าขอเป็นพี่น้องอะเอาง่ายๆคุณถูกแยกจากกันโดยแบบกระทันหัน สิ่งแรกที่คนมักจะพลาดคือเรามักจะหาคนผิดแล้วก็คนถูกไหมว่าเฮ้ยเราผิดอะไรเขาผิดอะไร <laughs> เราก็ทำดีแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่บอกเราก่อน หรือว่าพยายามที่จะหาเหตุผลต่างๆ เพื่อที่จะมาเยียวยาตัวเอง หรือให้เหตุผลกับตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะคิดเข้าข้างตัวเองครูจะบอกว่าถ้าเราพยายามหาคนผิดคนถูกเนี่ยเราก็จะวนอยู่กับความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณจะวนอยู่ในอ่างนั้นไงนึกออกไหมแต่เขาไปแล้วนะคะเขาไปแล้วเรายังติดอยู่ที่จุดเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเพราะมันจะไม่ทำให้คุณพบกับทางออกได้เลยสิ่งที่2ที่คนมักจะพลาดนะคะก็คือว่าเราจะโฟกัสไปที่มือที่3ซึ่งจริงๆมือที่3ครูเกรซมองว่าเป็นปลายเหตุนะคะมันไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่มันเป็นปลายเหตุมือที่3เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนของเราอะค่ะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้คือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรสะสมกันมานานแล้วที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ work ถูกไหมคะมันทนได้แต่เมื่อไหร่ที่พอมีคนที่3เข้ามาเนี่ยมันจะรู้สึกทนไม่ได้แล้วเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีตัวแทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเลิกไปแล้วก็ไม่รู้สึกทุรนทุรายเยอะเพราะว่ามีอีกคนนึงรอไว้อยู่แล้วแต่บางคนเนี่ยเขาทนอยู่เพราะว่าเขายังไม่มีที่ไปทีนี้พอเขามีที่ไปปุ๊บเขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าคุณไปโฟกัสกับมือที่3ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคุณไปโฟกัสแบบนี้นะคะคุณจะบอกให้เลยว่าเขาสองคนนี้อาจจะไม่เลิกกันอาจจะเห็นใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำและอาจจะรู้สึกแย่กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซึ่งมันไม่ใช่ทางที่ถูกอีกนะคะอาจจะสะใจแต่ผลลัพธ์เนี่ยคุณต้องการให้เขากลับมาถูกไหมคะเราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์นั้นเพราะเนื่องจากว่าเราไปโฟกัสผิดจุดนั่นเองข้อ3เราโพสต์โซเชียลดราม่านะคะมากเกินไปเรียกร้องความสนใจบ้างละหรือว่าพยายามโพสต์แบบโทษคนนู้นโทษคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือโทษเขาที่เพิ่งลดสถานะเราไปวิธีการนี้ก็ไม่ work เหมือนกันเพราะว่าคนที่เขาเลิกกับเราไปเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าเรามีเวอร์ชั่นบางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์เขาถูกไหมเพราะฉะนั้นการโพสต์อะไรที่เป็นการเรียกร้องความสนใจมันจะยิ่งเป็นการ confirm ในใจเขาว่าเขาตัดสินใจถูกและที่เลิกอะไรอย่างเงี้ยคนเนี่ยนะถ้าเกิดเขากลับมาที่โซเชียลเรานะคะแล้วเขาเห็นเราแบบแย่ลงกว่าเดิมทุกข์มากกว่าเดิมหรือมีปัญหามากกว่าเดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่อยากกลับมานะเพราะเขารู้สึกยังไงมันก็ต้องกลับมาทุกข์กันอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดในใจแบบนั้นคุณจำไว้เลยว่ามนุษย์เนี่ยนะคะเขาวิ่งหาความสุขกันอะเขาไม่ได้วิ่งหาความทุกข์ถ้าตรงไหนที่เขาออกมาได้แล้วแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเกิดกลับไปแล้วมันจะทุกข์อีกเขาก็จะไม่กลับนึกออกไหมคะมันเป็นธรรมชาติเลยนะเป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราโดนลดสถานะนะครูเกรซก็อยากจะให้พวกเรามาเอาวิธีคิดที่มันใช่นะคะจากคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคอร์สนี้ครูจะสอนให้พวกเราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นนะว่าเวลาเขาลดสถานะเราอะค่ะเขาคิดอะไรอยู่ในหัวเขาต้องการอะไรในชีวิตเขาต้องการให้ความรักเป็นยังไงและบางทีเราอาจจะมีเวอร์ชั่นที่ไม่ work ก็ได้หรือเขาอาจจะมีก็ได้แต่เราเขาเรียกว่า มองไม่ขาดหรือไม่มีกระจกบอกคุณนึกออกไหมไม่มีกระจกส่องให้มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราแบบนั่งเทียนคิดเอาเองอะเพราะว่าเขาไปแล้วบางทีเขาก็ไม่คุยแล้วก็อาจจะบล็อกเราก็อาจจะไม่สื่อสารกับเราอีกแล้วก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเอาวิธีคิดที่มันใช่แล้วก็ถูกต้องกันครูจะบอกว่าวิธีการในการดึงเขากลับมาเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างนะคะอยากจะให้ทุกคนเรียนแล้วก็ลงมือทำจริงจังนะเพราะครูเกตมองว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้อะมันจะคุ้มค่าสำหรับคุณมากที่สุดนึกออกไหม คอร์สนี้นะราคาเต็ม 8,900 นะคะใครที่อยากจะเข้าใจเรื่องจิตวิทยาในการดึงแฟนเก่ากลับเนี่ยครูเกตจะให้โปรทุกคนเพียง 1,290 นะสามารถติดต่อแอดมินไปได้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ที่หน้าจอหรือว่าจิ้มลิงก์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอันนี้เราเรียนกันในกลุ่มปิดนะครูเกตสอนจบแล้วทุกคนสามารถเข้ามาเรียนมาฟังคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะแล้วก็สามารถอยู่ในกลุ่มกับครูเกตได้ตลอดชีพครูเกตไม่ลบโอเคมาเอาความรู้ที่ใช่แล้วก็ถูกต้องกันนะคะ